เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน วันนี้มีลวกจิ้ม เนื้องัวพี่น้อง ซีฟู้ดก็มีโอ้กุ้งแซลมอน ตำปลา หอยแมลงภู่ก็มีอ้าวเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่อันนี้น้ำจิ้มขมเนาะ
เนี่ย
นี่ผักกาดผักแกมมามาแซ่บๆน้ำกัน จวด จวดจัดกันเลยกินเลยกินเลย ชิมดู โอ้ ตอนใหญ่อยู่เด้อ อืม อืม
ผมไหม
ครับ ไม่นัว อืม ครับ น้ำจิ้มตัวนี้เป็นไง จิ้มแล้วโอเคไหม
ก็โอเคอยู่
โอ้คักเด้อนี่เด้อ กับแกล้ม ย่างดีพี่น้อง กินข้าวพร้อมถอนไปพร้อมโอ้คักขนาด ไปเลยแซ่บบ่
ใช่ปะคะ
น้ำหวาน
น้ำมันกระทะ
นี่น้ำหวานก็มีพี่น้อง ว่าสิได้ลองสิได้ลองบ่กินข้าวแล้ว
ไม่ได้ลองแบบ เธอ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ
กินไหน
ซีฟู้ด
คักอีหลี เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับ